ชุดนี้อย่างนี้
ชุดใหม่
บาด
ที่ปลูกใหม่ ชุดที่ปลูกใหม่ ชุดอันนี้นี่ล่ะพี่น้องมาทายรายการชุดไทยรายการชุดไทยทุกอย่างของมือนี่เป็นไรแน่มือนี่ได้บ่
ยืนเบิ่งกระดูยืนเบิ่งกระดู
เอ
อื้ม
ยว่าเข้ากับบอดีบันไดพี่น้องเอ้ยโซ่เฟือกันนอนเป็นแต่ว่าขึ้นให้ หลังจากที่มันขึ้นเราเรื่องให้ฟังกับตรงนอนไง
อืม
เออ ต้องต้องปรับประสาทแน่ชุดเราวันนี้นะครับผมขอบคุณคอสตูมสวยๆด้วย ชุดอะไรนะพี่เดี่ยวชุดแม่แม่อะไรนะ
ดูแม่ปัน
ชุดแม่ป้า
จาก Workpoint costume Workpoint ค่ะ
มันมัน คอสตูมเวิร์กพอยต์เลิศเดี๋ยวพี่น้อง
คือเหลือคาแขกแต่ว่าเหลือเตะ
เลิศ เราเลิศอยู่แล้วแต่ว่าหัวเข่าก็ได้อยู่
ก็แกรบ
ก็พี่ยินไหมแม่ได้ยินเสียงบอก
บำบัด บำบัดหนึ่งเดือน
แม่ได้ยินบอกก็แก๊กแก๊กแก๊ก
เอง
คืออย่างคน
มันขัดเข้าซื้อ
เดี๋ยวก็
เป็นนักเรียนหรือเป็นนักเรียน
เต้นรถแห่ในวันนี้
พรุ่งนี้ถ่ายเสร็จแล้วค่อยไป
เนาะ
เดี๋ยวโทรไปนัดคลินิกให้
ฝากติดตามด้วยนะครับผมอ่ารายการของเราเริ่ม on air ครั้งแรกเลยวันที่สิบสามกันยา สิบสามกันยาเวลาหกโมงหอดทุ่มหนึ่งอ่าเวลา on air คือหกโมงแลงถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมที่ช่อง Workpoint ยี่สิบสามนะครับพี่น้องกดเขาว่าถาเบิ่งเลยเจ้าสีเจ้าสีคนรอๆอยู่ซิมสีน้ำเงิน โอ้ บ่แห้งมาเดี๋ยวก็ตื่นบ่ตื่นเนาะ
ขอนอนแน่
ไปดีมีสุขเด้อ คือหมูคือหมูหายเนาะ คือหมูที่เขากำลังสีหันหน่อยๆนะแม่
หมูป่า
มีแต่คนหุ่นดีๆพี่น้องเฮ้ย หันไปให้กันยำเห็นบ่นั่น หันไปให้นี่ดิ ยำเสร็จแล้ว อันนั้นก็อิ่มแสดงว่ามันกินกินผลไม้วัฏฐานนี่แหละกับนอนแบบนี้
กินห้ามกินหยัง
เห็นมันนอนพอมือแรกที่จะขับรถพี่น้อง
กินห้ามกินหยังเรียบร้อยแล้ว
อืม ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ สตูดิโอเวิร์กพอยต์นั่งกันบ่ไหวหรอก ยิบซียังซ้ำนี่ส่วนสี่สามสิบพี่น้องเอ้ยส่วนสี่เท่าก็ยังกันนั่นล่ะ ก็ยัง
ขอบตูม
คอตูมห่อนี่ล่ะ เมีย เออวันที่ยี่สิบเก้าฝากด้วยนะครับผมสำหรับงานเปิดตัวรถแห่ของเรา ที่บ้านโคกหนองปลาเซียมอะไรนะ
โคกนางามปลาเซียม
โคกนางงามปลาเซียมตำบล
สำราญ
สำราญอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเปิดตัวรถแห่ใหม่นะครับพี่น้องรถแห่โตเกียวมิวสิกชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับพี่น้อง
ไปทุกคน
ใช่พ่อค้าไม่ขายก็รถซิงปิ้นอะไรก็ไปขายได้ขายไปเตรียมตัวขายเลย
เวลาไหนคะ
อืม
สี่โมงเย็นเป็นต้นไปจนถึงหนึ่งทุ่มเบื้องต้นนะครับถ้าไม่เลทไม่แล้วก็ประมาณนี้แต่ว่าสี่โมงเย็นเจอกันเลยที่ โคกนางงามปลาเซียม
เริ่มหนาเซเว่นเริ่มหนาเซเว่น
เซเว่นโคกนางงามปลาเซียม
จบที่หนองสะพัง
จบที่หนองสะพัง จะเป็นเอิญอย่างเนาะปัจจุบัน
โอ้ย
ผู้ใดตั้งโคกหนองงามปลาเซียมอย่าง
เข้าหลายบ้านมาร่วมกัน
ปลาเซียมไม่ดีมันบอก
ปลาเซียมบ้านปลาเซียม
ปลาเซียมเนี่ยไม่ปลามีชื่อเซียมไหม
อาเซียนมี ปลาเสี่ยมปลานาง
ที่ฉันก็เคยกินปลานี่
เขาสิติดห่วยติดคลอง
มกปลาเสี่ยมมกอหย่างคือปลาซิวปลาหยัง
ปลาซิวมูยูแต่ปลาเซียมไม่เคยได้ยินนะเทีย เกิดเป็นคนมายี่สิบสี่ปีคนแต่ได้ยิน
บ้านโคกกับอยู่สูงกว่าหมู่บ้านนางงามกับมีหน้าที่สวยงามบ้านป่าเซียมกับมีป่าเซียมอยู่น้ำกันโคก
ก็เลย ก็เลยคือ
แมน
คนคนจะตั้งหมู่บ้านเนาะบ้านเนี่ยเขาจะตั้งสิ่งอย่างนี้นะโอ้ป่ามันหลายเอาปลาเซียมที่ล่ะที่บอก
แมน เออ
ผู้ก่อตั้งแหละขอนแก่นเคยซื้อขอนแก่นถามคนขอนแก่นที่ทำไมขอนแก่นทำไมถึงชื่อขอนแก่น
เสียบอบอ
เบาแบบสั้นๆหมดเวลา
สมัยก่อนมันสิมีขอนขอนขามขอนต้นบักขามนี่แห้งๆกำลังสิตายปะเนี่ยอ่าเขาไปอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็มาวางไว้ตรงนั้นแบบพักพักพักแรมอย่างสิไหมวางไว้ตรงนั้นปะเนี่ยขอนที่ตายแล้วก็เลยเป็นงาเป็นกิ่งขึ้นมาแบบเป็นต้นขึ้นมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกว่าขามแก่นก่อน เออเพราะว่าขามต้นบักขามแก่นต้นบักขามนะเขาเลยเรียกว่าขามแก่นบานขามแก่นกับมีมันนี้เพี้ยนไปเพี้ยนมาไปมากไปก็เลยเป็นขอนแก่น
จบ แล้วเป็นยังอุดรคืออุดร
อุดรตะกี้ไดโนเสาร์อ่ะอยู่อย่าไดโนเสาร์อยู่หลายปะนี่ไดโนเสาร์อันกินนั่นกินนี่กินนี่กินนั่น ก็เลยปวดอุจจาระออกไปออกมาก็เลยเป็นอุอุอะไรอุดร
โอ้ย จะสิบอกไป โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้โอ้ยสาระอย่างฝากติดตามด้วยครับผมที่ช่องบุ๊กไปยี่สิบสามวันที่สิบสามกันยาเวลาหกโมงเย็นครับ on air ตอนแรกจ้า